Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม CarX Street นะท่านผู้ชมนะ CarX Street นี่เป็นเกมมาใหม่เลยนะคนดูนะเฮ้ยไม่ใช่มาใหม่ดิแม่งมานานแล้วแต่ว่าออกปีนี้แหละ2023นี่แหละคนดูนะนี่นะฮะมันก็มีอัปเดตมาใหม่นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม CarX Street นะฮะใน patch 1.0 นะฮะท่านผู้ชมนะอัปเดตหลักๆก็คือเป็นในส่วนของการปรับกราฟิกนะอย่างแรกนี่ที่เขาปรับมานะครับตอนนี้สามารถปรับได้เพิ่มจากระดับ 5 เป็นระดับ 6 แล้วนะแล้วก็ Shadow เป็นระดับ 7 นะภาพจะสวยขึ้นนะครับแล้วก็จะมี 60 fps นะครับสำหรับใครที่เล่นบนในส่วนของiOS นะท่านผู้ชมนะ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของกราฟิกประมาณนี้เลยนะครับส่วนต่อมานะท่านผู้ชมนะจะเป็นในส่วนของเจ้าตัว map นะครับนี่มี map ใหม่เข้ามานะท่านผู้ชมนะก็คือเจ้าตัว map Mountain Drive นะตรงนี้นะครับอย่างแรกนี่เราคือต้องผ่าน complete quiz <laughs> complete ในส่วนของเจ้าตัว map Star Hunt ไอ Street Hunter ครับนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของไปถึงเลเวล10นะเราต้องมีเลเวลมากกว่าเลเวล10นะหรือว่าจะซื้อก็ได้นะครับซื้อ map เอานะครับท่านผู้ชมนะเปิดสิทธิ์เปิดพื้นที่ใหม่นะท่านผู้ชมนะตรงนี้375 บาทนะครับนะฮะท่านผู้ชมนะ Street Hunter ก็คือตรงนี้นะครับคลาสตรงนี้นะคลาส3นะครับStreet Hunter อยู่นี่นะครับต้องผ่านไปก่อนนะฮะแล้วก็เลเวล10จะเปิดใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินนะฮะแล้วส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นในส่วนของ โชว์รูมนะครับ car showroom มีรถมาใหม่นะครับท่านผู้ชมหลายคันเลยนะแต่ผมจะเปิดให้ดูนะครับนี่นะฮะมาดูตรงนี้นะ นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับในส่วนของ Evo 6 นี่นะครับคลาส4นะครับ550 บาทนะครับแล้วก็ TM2 นะฮะท่านผู้ชมนะ650 บาทนะครับคลาส5แล้วก็ในส่วนของคลาส6จะเป็น Lamborghini นะครับ Lamborghini ตัวใหม่นะครับเป็น Huracan นะแล้วก็ Lamborghini ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะ825 บาทนะครับ อันนี้คือแบบโอ้แรงแรงจัดๆเลยนะเรตติ้ง 1,200 เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของคลาส4 850 บาท825 บาทนะครับท่านผู้ชมนะเป็น SI 15นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้อีกนะฮะ map นะกับในส่วนของร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ซื้อแบบว่ารถพร้อม map นะครับท่านผู้ชมนะมันจะได้แบบว่า Mountain Area แล้วก็อะไรนะ Parent Permanent Pass บวกกับในส่วนของ รถ R34 นะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้คืออันอัปเดตใหม่หลักๆใหญ่ๆนะครับใจความสำคัญมันอยู่ประมาณนี้แหละนะ แล้วมีอีกอันนึงคนดูผมลืมบอกนะครับจะเป็นในส่วนของ ตรงนี้ quest นี่ครับ quest box delivery นะตรงนี้นะครับก็จะเหมือน car delivery เลยอยู่ใกล้ๆกันนะครับ car delivery นี่จะเป็นการขับรถส่งนะท่านผู้ชมนะส่งไปที่เป้าหมายนะครับในส่วนของ box delivery นี่จะเป็นการขับรถเพื่อเอารถไปส่งของนะท่านผู้ชมนะ ขับรถไปส่งของนะครับประมาณนั้นเลยนะครับ นะฮะมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ UI นะครับ UI boss เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเห็นไหมอันไหนที่เราเคยปลดล็อกไปบ้างแล้วนะท่านผู้ชมนะคลาสไหนที่เรายังทำอยู่อะไรอย่างงี้มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมันจะดูง่ายขึ้นนะ มาเดี๋ยวเราจะมาขับรถสักหน่อยตึงๆคนดูยังรออย่างเท่ ไปเลยเด fast travel boy เย้ ไปหาเงินดีกว่าผมจะหา <coughs> ตังค์ซื้อรถนะครับคนดูนะ อย่างรออย่างตรึงแต่ผมรู้สึกว่าแม่งยังมีบั๊กนิดๆหน่อยๆเห็นไหมเวลาลง map ปุ๊บเหมือนแบบว่ามันนั้นไม่ทันอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟสองด้านกัน ทำไมรถกูมีไฟตาเดียววะคนดู เนี่ยไฟไม่มาคนดูแม่งเปิดไฟไม่มาเกมมึงบั๊กแล้วจริงๆ <coughs> ขยันบั๊กโคตรหัวหน้า เย้เอาดิ ไปไป พุ่งครับรถพุ่งรถพุ่ง นี่เอาดิเอาดิ จอตูดจอตูด โคตรหล่อโคตรเฮ้ย ภาพสวยขึ้นกว่าเดิมนะผมบอกเลยนะครับ เย้ดิฟเข้าตึงๆครับ ภาพสวยขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะเพราะว่าเขาเปลี่ยนในส่วนของ การวางเฉดสีเฉดแสงใหม่นะแล้วก็ความลื่นขึ้นนะครับใครที่เล่นบน iOS นี่ลื่นจัดเลยนะเพราะมันปรับมันวิ่งได้60เฟรมแล้วนะครับเกมอ่ะเฮ้ยแต่บอสเป็นยังกวนตีนเหมือนเดิม มาดีมาดีโอ้โหระยะทางนี้สั้นจัดเลยว่ะ ได้ไหมวะมุมนี้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ไม่น่าทันคนดู ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบอีกรอบอีกรอบ <laughs> แม่งมัวแต่ถ่ายรูปไงเมื่อกี้นี้ มาดิ แรงจะจัดแรงจะจัด เอา S18 มาผมจำได้ว่ามีคนบอกว่า S18 มันเป็นนิสสันใช่ไหม นิสสันหรือมิตซูนี่แหละ <coughs> มิตซูหรือนิสสันมาผมว่าท้ายงี้มันน่าจะนิสสันนะ หรือมิตซู ไม่รู้แล้วใครรู้ยังไงช่วยบอกด้วยว่า S18 คันนี้มันเป็นนิสสันหรือมิตซูนะฮะ ผมจำไม่ค่อยได้หรอกบางทีก็เรียกผิดเรียกถูก ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถเท่าไหร่หมายถึงว่าจำชื่อรุ่นไม่ได้ <laughs> รถแม่งเยอะเหลือเกินในเงี้ยในตลาดใครจะจำได้จำได้แม่งยิ่งกว่า Google อีก เย้ โค้งนี้พี่ขอแล้วกันน้องจริงๆ โอ้รถมึงก็แรงโพด สวย อย่าเบียดอย่าเบียดไอ้สัส ไปเราดีมากเนี่ยผมจูนมานะครับคนดูนะจูนมาแบบตึงจัดๆ เย้ โคตรึง 5,000 นอนอฮะ โคตรึงเลยครับฟูบอย นี่มีเงิน 220,000 แล้วนะผมไปซื้อรถคันใหม่มาสักหน่อยนะดูจากทรงแล้วเนี่ยต้องซื้อ ดูจากทรงยังแบดเซ็ตยังบ่อยแล้ว ไปขาโชว์รูมแป๊บ โคตรหล่อโคตรึงไม่ดึงได้ไงฮะฟู คาสามโนตรึงครับ ไหนคันไหนตอนนั้นเราจะซื้อคันไหนนะเฮ้ย F35 นี่อู้มัสแตง เชด ตึงจะจัดมัสแตงนะคนดูนะ มัสแตงมันเรียวอยู่แล้วเครื่องล้อหน้าเหรอวะ มันต้องแต่งเยอะอยู่อันนี้ Dodge เรามีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ MRC นี่ BM นะครับ นี่ซีรีส์9ไหมมะ คันไหนนั่นเราจะซื้อตอนนั้นอันนี้200,000ชั่ว นี่คันนี้แหละ คันนี้แหละที่เราจะซื้อนี่อะไรนะเฟอร์รารี่นั่นนี่คนดูนะนี่ ฮะเฟอร์รารี่นะฮะนี่ เอาเลยดิ220,000นี่ไหวไหมนี่ ไหวอยู่นะโอ้แต่งมาจัดเต็มอยู่เอาไว้วิ่งคลาส3เลยเดี๋ยวกู มา บาย วู้ฮู้ตึงจะจานฮะฟรู เย้ เอารถไปลงก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองนี่ Open to House ก่อนเลยอย่างแรก ตรงนี้เลยนี่ สลับเลยครับ Change Car นะฮะ อ้าวไอ้ซัดรถกูไปไหนล่ะ อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว โคตรหล่อโคตรตรึง220,000อ่ะ เล่นเก็บมาตั้งนานแล้วนี่ไม่ได้โปรนะครับพี่ไม่ได้โปรโอ้โหรถแม่งเท่จัด โอ้ยเสียงเครื่อง เพราะข้างในมันอันตรายนะนี่คนดูอย่างเงี้ย เฟอร์รารี่โนตรึงว่ะ เอาว่ะเดี๋ยวต้องลองไปซัดทางตรงนะคนดูว่ามันเป็นยังไงนะครับดูดิเอาไปลองก่อนเอารถไปลองก่อนเลยอย่างแรก <laughs> นี่ Fast Travel โอเคไปเลย มาดิครับ600เอง เอาลองมาวิ่งดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เฮ้ยลงมาเจอกล่องกูเก็บกล่องเลยขี่ Ferrari แต่เก็บกล่องมึงแดกไหมล่ะ Ferrari โนตรึงครับคนดู ไป โอ้แรงจัด โคตรแรงเสียงโคตรลั่น โอ้เอาว่ะเอาว่ะ อันนี้เดิมเดิมๆนะคนดูนะยังไม่ได้ลงเครื่องลงอะไรเลยนะครับ เชดเอาว่ะ โคตรแรงโคตรตรึง ในตัดนี่ลองในตัดนี่คนดู ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยโอ้แรงจัดจัดแรงจัดจัดโอ้โห คุมเกือบคุมไม่อยู่ เอาว่าเอาว่าโอ้แรงแรงแรงใช้ได้ใช้ได้วิ่งได้เท่าไหร่259 260 260นั่นนี่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่คนดู แม่งชาร์จในตัดโคตรไวอ่ะบอกเลย โอ้แรงจัดจัด265คนดูเอ้ยคลาส3จริงไหมเนี่ย ก็ถือว่าแรงพอตัวเลยแหละคนดูนะ ผมลืมดูเลยว่ามันขับเคลื่อนกี่ล้อ ลืมดูไปเลยว่าขับเคลื่อนกี่ล้อ แล้วเราขับไปดูโซนใหม่ดีกว่านะคนดูนะผมว่า โอเค มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเวลาเรากดหยุดปุ๊บมันจะหยุดเลยนะอันนี้เรามาปุ๊บมันก็วิ่งได้ต่อนะครับ เอาว่าเอาว่าโอ้แรงจัดจัดแรงจัดจัด โคตรแรงโคตรตรึง ลองขับไปดูโซนใหม่นะครับว่ามันเป็นยังไง นี่ ออกซ้ายนะ Mountain Mountain ขับเชิงป่าเชิงเขาเชิงลุก วู้อ้าวไอ้เหี้ยกูขึ้นพิษซอย ได้เฮก หายแล้ว กลับรถก่อน ขึ้นผิดซอยได้ไงเนี่ย เอาว่าเอาว่าหนูตรึงหนูกอด เย้ รถแม่งดีจริงว่ะ แรงจะจัดแรงจะจัด <coughs> เก็บตังค์ซื้อลัมโบนะคนดู นี่ไงโซนใหม่นะที่เราถ้าเราปลดล็อกปุ๊บมันก็จะไปได้นะ เย้ นี่ตรงนี้แหละ ตัวนี้แหละใช่เลย นี่ล็อกนะครับต้องไปซื้อก่อนนะถ้าจะขับไปโซนนี้ต้องซื้อก่อน ต้องซื้อ โอเคมาคนดูเราไปขับเก็บเงินก่อนละกันนะ นี่ Street Fighter เนี่ยผมเข้าเนี่ยมันต้องใช้เงิน 7,000 นี่หว่าไอ้ Street Hunter Street Fighter เฮียอะไร <laughs> ไอ้สัตว์มั่วไปหมดแล้วเย้จี้มาคนดูด่านต่อไอ้คันต่อไปนะที่ผมจะเอามาลงมาเก็บเงินนะเป็น3นิสสันอันนี้คันนี้300 ZX นะครับ เอามาเก็บโซนไหนวะเฮ้ยอันนี้มาแล้ว Car Delivery มาพอดีเลยไป ขับรถส่งของโนตรึงสักหน่อย easy เชดนี่แหละ quest ที่ผมบอกนะฮะท่านผู้ชมนะนี่ Car Delivery นะฮะนี่ตรงนี้นะครับนี่ Car Delivery นะฮะ ว้าว very nice bro ลงเลยเด็กครับรออะไรล่ะ ส่งของตึงๆ เย่แล้วชอบให้ขับ map กลางคืนด้วยนะคนดูนะ ไม่รู้เป็นหาอะไรเนี่ยไอ้คันเนี้ย ขับสองส่งสองอันเหรอมัน mark จุดไม่ได้นะผมต้องขับไปส่งเอานะครับ มัน mark จุดไม่ได้ โอ้แรงว่ะแรงว่ะ แรงอยู่นะแรงอยู่นะ ก็น่าจะทำกระบะออกมาดานเนาะ กระบะซิ่ง เย้ยเย้ย ดัตสันมันยังซิ่งไม่พอนะ เอา Raptor ลงมาเถอะจริงๆผมอยากได้อยากเห็น Ford Ranger Raptor ไอ้ Ford Ranger Raptor ดีๆสักคันหนึ่งอะ F50 F150 ก็ได้ นะครับ มันเครื่องบล็อกเดียวกันไหมวะ F150 น่าจะบล็อกเดียวกันนะคนดูผมว่า ดูกันดิ โอเคขึ้นมุม เทียบกูต้องไปทางนี้นี่ว่า ถอยหลังถอยหลัง อันนี้ mark ไม่ได้นะมัน mark ไม่ได้เวลาขับส่งของเราต้องขับไปเองนะครับมันไม่มีฮอตไลน์นำเรานะคนดูนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม CarX Street นะท่านผู้ชมนะใน patch ใหม่นะ patch 1.0 นะท่านผู้ชมนะ 1.0.0 นะครับเป็น patch ใหม่ล่าสุดเลยนะที่ออกมานะครับอย่าลืมไปโหลดไปอัปเดตมาเล่นกันเด้อท่านผู้ชมเด้อก็มีหลักๆก็มีรถมาใหม่นะครับประมาณ5คันนะฮะแล้วก็อัปเดตในส่วนของ เจ้าตัว map ใหม่มาเพิ่มนะครับท่านผู้ชมนะโซนใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของ อะไรอีกนะ quest นะครับ quest Delivery Box นะหรือว่า Box Delivery ขับรถส่งของนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของกราฟิกมาใหม่นะครับกราฟิกดีขึ้นหน่อยนะครับแสงอะไรเงี้ยภาพสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะแต่ว่าในส่วนของ iOS นี่จะปรับได้ 60 fps ส่วน Android ยังปรับไม่ได้นะจ๊ะยังไงก็ต้องรอนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่โก้ channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเดี๋ยวผมดูก่อนมันต้องไปเส้นไหนวะโอเคไปเส้นนี้ถูกละ มาโคตรร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย